สาวเจิดกับข้าวมะยางทะเลนะคะพ่อพี่น้อง บ่มีหยังให้กินเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะได้ยินเจิดบ่คะ นะคะพ่อพี่น้องค่ะ แดดก็ฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งรอบๆกันเลยเด้อจ้า มั่นใจว่าพี่น้องเห็นบ่ คลื่นคลื่นอาจจะสูงหน่อยนะคะพ่อพี่น้อง คลื่นสูงอยู่เด้อจ้าเอาเจอสินั่งให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้คือเจอบ่บ่สามารถเลี้ยวเห็นหน้าจอได้แต่ว่าเดี๋ยวพยายามสิส่องให้เห็นข้างล่างเด้อจ้าพี่น้อง คลื่นใหญ่อยู่ แดดก็บ่ค่อยแห้งแห้งอยู่แห้งเติบอยู่จ้า เจอประมาณใจว่าได้ยินเสียงเจิดบ่นะจ้าเพราะว่าเสียงคลื่นแห้งๆอยู่นี่พี่น้องเอ๋ย สวยบ่ สวยอยู่นะพี่น้อง บ่ได้มาหยะหาหยังให้กินเด้อจ้ามื้อนี้เด้อพามาเบิ่งวิวอั่น วิวสวยๆคลื่นใหญ่ๆ เดี๋ยวจะได้ถ่ายเบิ่งให้เรารอๆเด้อพี่น้องจ๋า เขาติดแบบบล็อกเกอร์เด้อจ้าบึ้ม เจิดมาพร้อมคลื่นเด้อจ้า จะเป็นคลื่นหรือว่าเป็นเจิดสิแห้งกว่ากัน คลื่นลูกใหญ่อยู่เด้อพี่น้องอุ้ย เลิศแท้ นี่แหละจ้า เอาละจ้าพี่น้องเดี๋ยวติขอโตไปกระโดดคลื่นกันด้วยจ้า โชคดีด้วยจ้าพี่น้องจ้า กล้องอาจจะสั่นแน่เนาะ เสียงขึ้น ไปเด้อพี่น้องจ้า